สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยและกันนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องนะครับ ที่ให้ไปทางด้านของโปรตุเกส U19 นะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ ก็เอาชนะไปได้ 5-0 ก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยนะครับ หน้าช่องนะครับ สดชื่นมา 3 วันติดแล้วนะครับ ใครที่ตามขอแสดงความยินดีด้วยครับ ส่วนแนวทางในกลุ่มนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัว V นะครับแล้วก็ชุดโครงการ 3 ในกลุ่มนะครับ ก็สดชื่นเช่นเดียวกัน พี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางดีๆ แบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่อง หรืออยากเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยก็มองไปที่ศึกกระชับมิตรสโมสรกันได้เลยครับเซบีย่านะครับพบกับทางด้านของคอร์โดบาสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของศักยภาพทีม แล้วก็ในเรื่องของขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับแน่นอนครับว่าเซบีย่าพวกเขาเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่ทว่านะครับกำแพงในวันนี้พวกเขาเปิดมาค่อนข้างแรงจนน่ากลัวนะครับบวกกับในเรื่องของฟอร์มเองเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ดีอีกด้วยนะครับต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ผมมองว่าเซบีย่ามีโอกาสชนะได้ครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะชนะขาดอย่างแน่นอน เพราะคอร์โดบาเองนะครับฟอร์มเนี่ยเมื่อเทียบกับเซบีย่าแล้วนะครับก็ถือว่าสูสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้มองไปที่คอร์โดบาได้เลยครับรับรองครับว่าวันนี้ไม่น่าจะแพ้ขาดอย่างแน่นอนครับส่วนใครนะครับอยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับเราคัดสรรมาให้หมดแล้วนะครับรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอน ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ